ตู้อบลมร้อนทั่วไปกับตู้อบลมร้อนแบบ heat pump แตกต่างกันยังไง วันนี้ SGE มีคำตอบครับ หลังจาก 21 ชั่วโมงเต็มแพนให้กล้องดูชัดๆนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องกลับถาดเห็นไหมแห้งค่อนข้างมากเลยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาอธิบายนะครับเรื่องระบบการทำงานของเจ้าตู้อบลมร้อนแบบธรรมดากับตู้อบลมร้อนแบบ heat pump นะครับว่าแตกต่างกันยังไง รวมไปถึงเราจะทดสอบกันจริงๆ อบกับผลไม้จริงๆนะครับโดยเราจะควบคุมในเรื่องของเวลาอุณหภูมินะครับถ้ามันเท่าๆกันเนี่ยแล้วผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะเป็นยังไงครับ
ตู้อบแบบทั่วไปสามารถควบคุมได้ทั้งเวลาและอุณหภูมิ ปรับความร้อนได้ตั้งแต่ 30-90 องศา โดยความร้อนเกิดจากแท่งฮีเตอร์ และใช้พัดลมด้านบนเป็นตัวกระจายลมความร้อนให้ไหลผ่านลงมา โดนวัตถุดิบเพื่ออบไล่ความชื้นออกทางช่องด้านล่างทั่วทั้งตู้อบ วนกลับออกไปทางด้านบนเช่นเดิม แบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเวลาที่เราต้องการ สามารถทดแทนการตากแดดได้เป็นอย่างดีครับ ตู้อบแบบ heat pump คือระบบรูปแบบใหม่ล่าสุดที่เพิ่มความสามารถในการควบคุมความชื้นสัมผัสได้ มีระบบความร้อนที่เกิดจากแท่งฮีเตอร์ผ่านห้องวัตถุดิบหลังจากนั้นจะไหลผ่านเข้าคอยล์เย็นจนกลั่นตัวเป็นน้ำเพื่อดึงความชื้นออกจากอากาศ และลมจะถูกส่งไปยังคอยล์ร้อนเพื่อไหลเข้าห้องวัตถุดิบอีกครั้ง ระบบจะหมุนแบบนี้ไปเรื่อยๆในระบบปิดแบบ 100% ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าแรงคน เพราะการที่ห้องอบได้รับความร้อนอย่างทั่วถึงทำให้ไม่ต้องมาคอยกลับถาดเหมือนตู้อบแบบทั่วไป ฟังก์ชันการทำงานที่ทันสมัยสามารถปรับอุณหภูมิ เวลา และความชื้นได้มากถึง 6 ช่วง จึงสามารถรองรับผลผลิตได้หลากหลาย และมีคุณภาพมากกว่า ประหยัดพลังงานมีมอเตอร์ขนาดเล็ก 1,200 วัตต์ เมื่อเทียบกับแบบทั่วไปที่มากถึง 3,000 วัตต์ การใช้งาน 1 ชั่วโมงของระบบ heat pump มีอัตราการกินไฟอยู่เพียง 1,200 วัตต์ ซึ่งถ้าเราคำนวณจากค่าไฟเฉลี่ยต่อหน่วย หน่วยละ 4.5 บาท จะตกกินไฟที่ 5 บาท 40 สตางค์ แต่เมื่อเทียบกับตู้อบลมร้อนแบบทั่วไปที่มีอัตราการกินไฟถึง 3,000 วัตต์ใน 1 ชั่วโมง ค่าไฟจะสูงถึง 13 บาท 50 สตางค์
ก็เดี๋ยวผมจะลองอบจริงๆให้ดูนะครับทั้งมะม่วงและกล้วยโดยการเซตตั้งค่าที่อุณหภูมิเท่ากันส่วนผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไงไปดูกันครับ ผ่านกันไปแล้วกับ 21 ชั่วโมงเต็มนะครับสรุปกันดีกว่าว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับเรามาพูดถึงเรื่องของรูปร่างหน้าตากันดีกว่าตัวนี้จะยังมีความชื้นอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ค่อนข้างแข็งและแข็งเลยอันนี้สัมผัสได้เห็นชัดๆเนาะฝั่งนี้ครับของตัว heat pump เนี่ยแห้งค่อนข้างมากเลยนะครับข้อดีของเจ้า heat pump คือเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ถึง 21 ชั่วโมงถ้าเราต้องการได้ผลลัพธ์แบบนี้เราอาจจะลดเหลือสักประมาณ 15 ชั่วโมงเราก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับไปเจ้ากล้วยกันต่อครับอันนี้สีจะค่อนข้างเห็นว่าแตกต่างนะครับอันนี้ก็จะมีความชื้นอยู่ส่วนอันนี้ก็จะค่อนข้างแห้งนะครับแห้งเลยแล้วฉีกให้ดู ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะยังมีความชื้นอยู่นะครับมาดูเจ้าอันนี้เลยดีกว่านี่ แห้งกริบอันนี้เห็นกันชัดๆแห้งกริบจริงๆซึ่งเหมือนเดิมนะครับเราใช้ที่เวลา 21 ชั่วโมงเท่ากันนั่นหมายความว่า heat pump เนี่ยสามารถช่วยลดระยะเวลาได้ช่วยลดเรื่องพลังงานได้นะครับก็จะคุ้มค่าสำหรับพวกธุรกิจ SME ครับ
การที่เครื่องสามารถควบคุมความชื้นสัมผัสได้ทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้อุณหภูมิสูง สามารถใช้เวลาในการอบได้เร็วกว่าตู้อบลมร้อนทั่วไป 30-40% จึงช่วยลดต้นทุนการผลิตได้เป็นอย่างดี ส่งผลให้สารอาหารในวัตถุดิบยังคงอยู่ ไม่ถูกความร้อนทำลายเหมือนการอบลมร้อนแบบทั่วๆไป
ครับก็สำหรับข้อแตกต่างของทั้ง2รุ่นนี้นะครับกล่าวโดยสรุปนะครับก็จะมีอยู่ 3 เรื่องนะครับในเรื่องของระยะเวลาในการผลิตนะครับคุณภาพที่ได้ออกมาแล้วก็อัตราการกินไฟนะครับซึ่งเจ้า heat pump เนี่ยทำคะแนนได้ดำโด่งเลยนะครับส่วนตู้อบลมร้อนธรรมดาแบบนี้นะครับก็เหมาะกับธุรกิจทั่วๆไปนะครับต้องการควบคุมในเรื่องของคุณภาพ ก็เจ้าตัวนี้ก็ยังสามารถตอบโจทย์ได้ดีอยู่นะครับส่วนธุรกิจที่เริ่มใหญ่แล้วครับเป็นสเกลโรงงานแล้วต้องการคุณภาพที่แม่นยำนะครับควบคุมได้แล้วก็ต้นทุนผลิตที่ต่ำลงนะครับ heat pump ก็จะตอบโจทย์มาก ๆ เลยครับ โอเคสำหรับหากใครสนใจสินค้านะครับ ก็ติดต่อเราได้ที่นี่เลย www.sgethai.com ครับ